สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีที่เช่นเคยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่โยนะครับบ้านลำพูนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้พี่โยมีควายงามมาเปิดอยู่2คนแม่ลูกนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาอย่างไง นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นโคมลูก2โคม
ครับ
เอาโคมแรกก่อนเลยนี่ลูกสาวคนตัวนี้เนาะ
ครับผม
เป็นลูกสาว
ลูกสาวเพชรอีสานครับ
นะครับผมลูกสาวเพชรอีสานแม่พันธุ์มีซื้อป่ะครับนี่
แม่เพิ่มพูนครับ
แม่เพิ่มพูนเล่าก่อนมั่งเลยพี่
เป็นควายงามหนองบัวลำพูนะครับ
ควายงานหนองบัวลำพูเฮาสูงที่
ประกันไว้141ครับ
ประกันไว้ที่141เลย
ครับผม
ลูกสาวเพชรอีสานครับ
เพชรอีสาน
เพชรอีสานเป็นลูกที่ใดครับเนี่ย
เป็นลูกที่สองครับ
จักเดือนแล้วครับ
9 เดือนครับผม
9 เดือนเนาะ
ครับ
ในท้องมีไปครับเนี่ย
ให้ทอง4 เดือนครับ
ประกันละ
ประกันครับตรวจเรียบร้อยครับ
ติด ตัวเรียบร้อยเนาะ
ครับทองเก้าเจริญ
นี่ เอาเบิ่งอีกทีละใบก่อนนี่เพชรอีสานคือใบเกิด
ครับ ของลูกสาว
ลูกสาวเพิ่น
ครับ
นี่คือลูกสาวเพชรอีสานวัย9 เดือนเนาะ
แมน ครับผม
นี่ครับผมแล้วก็ในท้องก็คือ
เก้าเจริญ
เก้าจะเลื่อนมีเอกสารในท้องคือกัน
ครับผม
อันนี้คือประกันท้อง
ประกันครับ
ประกันไว้4 เดือนเลยตรวจท้องเรียบร้อย
แมนครับ ตรวจเรียบร้อยครับผม
อ่ะถ้ากับว่าคมนี่ซื้อ2ได้
ครับ
3ประกันท้องก็เจริญ มาเบิ้งแม่พันธุ์ก่อนเขาจะให้เบิ้งการใจลูกกัน สูง141เนาะ
ครับผมประกันครับ
นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นนะครับตีนใหญ่ดี
ครับ
โอ้บกเผาใหญ่ไม่ตำหนิเนาะ
บ่มีครับประกันครับขาทุกหางดอกแม่นครับ
ถ้ามีตำหนิก็ค่อยบอกกันเนาะ นะครับผม
ขาทุกหางดอกประกันครับ
ลำตัวยาวอ่างใหญ่ นะครับเบิ้งเอาครับนี่ขวนดีพร้อม
เอาไงครับ ครับ
ขวนดีเนื้อหนังเต็มมึง แข้งเบิ้งขาเพิ่นนะครับผมตีนใหญ่ดีเนาะแม่เนาะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อย
นะครับผมไอ้ลูกสาวออกนมไหมครับนี่
ยังดูดอยู่ครับ
ยังดูดอยู่
แม่น
9 เดือนแต่ดูดอยู่ตี
ครับผม
นะครับให้นมดีเนาะ
ครับ
ค่อยให้เบิ้งลูกกัน ลูกได้วัดได้ไหมครับ
ลูกได้122ครับ
122เลยเนาะ
ครับผม
ลูกสาวเพชรอีสาน
แมนครับ
จ่ายลูกมานี่ลำตัวยาว นะครับผมแข้งขาเบิ้งเอา
ขาเงา
นะครับสีสวยนะครับเป็นสีเหล้าสวยเนาะหลังตรงเนาะ
ครับผม
ขานี่ครับคอขาใหญ่ ขวนคูสองทางนะครับผมหน้าเขาเบิ้งเอานะครับนี่ ลูกก็ไม่ตำหนิยัง
บ่มีครับประกันครับ
เราประกาศตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แมนครับผม
นะครับผมแม่
เพิ่มพูนครับ
แม่เพิ่มพูนนะครับผมว่า สูงที่141 ลูกสาวไว้9
แมนครับ
เดือน
ครับผม
ลูกสาวเพชรอีสานแล้วก็ได้ทองประกันเก้าเจริญไว้
ครับผม
ซื้อ2ได้3นี่สิเปิดราคาได้พี่
170,000 บาทครับ
170,000ราคานี่ประกันทอง
ประกันทองครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองไหนคือเก่าครับ
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
080-173-9612 ครับ
ของพี่โยนะครับเปิดคมลูกซื้อ2ได้3ประกันทองก็เจริญนะครับผม
ครับผม
ลูกสาวเป็นโครงสร้างมาดีเลยเนาะลูกสาวเพิ่น
แมนครับ
ใหญ่เกินแม่แน่นอน
<laughs> เกินแน่นอนครับ
นะครับผม 170,000ต่อรองกันได้
ครับผม ครับผม
เอาจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ้งจูงมาครับให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างเพิ่น อ่ะจูงหมุนก็ไปเลยครับผมให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างเพิ่น รับประกันขาทกหางดอกเนาะ
แม่นครับค่าโทงหางดอกประกันครับ
มีบริการเราส่ง
แม่นครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลส่งให้กันได้
ครับผม
นะครับผมนมลูกนมซีเต้ากันเนาะ
สีเต่าคือกันครับผมประกันเลยครับ
นะครับผมเดี๋ยวเช็คนมให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
<laughs> ครับ
อ่ะ 170,000ครับคุ้มนี่ซื้อ2ได้3ต่อรองกันได้เดี๋ยวเราเบิ้งโคมต่อไปกันนะครับผม
สีเต่า
เอาผมมาเบิ้งนะครับโคมที่2กันอันนี้ก็เป็นลูกสาวกันเนาะ
แม่นครับผม
นะครับแม่พันธุ์ได้ตั้งซื้อป่ะครับนี่
แม่คำคุ้นครับ
แม่คำคูเล่ากอ
เป็นข้วยงามน้องบัวเนี่ยครับ
ควายงามหนองบัวลำพูนะครับผม
ครับผม
ลูกสาวเพิ่นหันลูกที่ใดครับเนี่ย
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2ได้อายุเท่าไหร่ครับ
ได้ ปีหนึ่งพอดีครับ
ขวบปีเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมแม่คำคู่ในสูงที่
ประกันไว้138ครับ
ประกัน138สถานะท้องตอนนี้
เพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสม
แม่นครับเพราะว่าคุ้ยผู้เฒ่าเพิ่นจับสัตว์บ่เป็น
ก็เลยให้มาผสมเองเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมผสมฉลามส้นไห้
ครับผม
นะครับผม
เพิ่มโครงสร้าง
นี่ หลอดตัวนี้นะครับหลอดสีเขียวอ่อนๆนะครับผม
แม่นครับ
ผสมตั้งแต่วันที่ 13ผสมเมื่อวันก่อนนี่
ครับเพิ่งผสมครับ แม่นครับ
นะครับผม เอาได้รุ่นเลยแต่ว่าเขาจับสัตว์แม่นอยู่
แม่นครับมีควายผูจับสัตว์ครับ
มีคนผู้จับสัตว์ให้
ครับผม
ก็เลยผสมให้เลย
แม่นครับ
นะครับเลือกพอสลามชนให้เติมโครงสร้างความสูงความเนื้อของสลามชนเข้าไปเนาะ
แม่นครับ
เอามาเบิ่งความงามของแม่คำคูณนะครับ 138นะครับกระดูกง่ายดีครับแม่เนี่ย
38
กระดูกง่ายเลยนะครับผมเพียงแค่เป็นขาเลี้ยงนิดนึงเนาะ
แม่นครับ
นะครับผม
มันขาดการดูแลครับ
แข้งขาเบิ้งเล็บม้วนสวยครับเล็บธรรมชาติเนาะ
แม่นครับธรรมชาติ
นี่ครับเล็บสวยมากครับแม่เนี่ยเบิ่งเอา
ควายผู้เฒ่าเลี้ยง
นี่ครับเล็บสวยเลยเล็บน้อยกอดเขาในนะครับผม คอขาดีลำตัวยาวเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะให้เบิ้งลูกกันเพื่อนอาจจะตื่นนิดนึงเรื่องอากาศร้อนพร้อมมือนี่ <laughs> นะครับผมร้อนใส่สงกรานต์นะครับอ่ะลำตัวยาว
เยอะ
เพิ่นก็จะได้เรื่องโครงสร้างคือกระดูกดี
แม่นครับ
นะครับมุ้ยตำหนิเนาะ
บ่มีครับประกันครับขาโทกหางดอกประกันก็ครับ
ประกันตำนี้ ใส่ลูกเพิ่นไปใส่แล้ว
ตัวซนเข้าเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
ครับครับ
ลูกสาวไว้
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
สูง125ครับตัวนี้
สูง 125แล้ว
ครับผม
ลูกพ่อของฝูงมาทางไหน
แมนพอคุ้มฝูงเดี๋ยวผมไล่ขึ้นมา
อ่ะไล่ลูกมาก่อน นะครับลูกสาวของเพิ่นลูกที่2เนาะ
ครับผม
ลูกที่2ตัวนี้นะครับตัวส่วนเข้านี่
เพิ่งสนเข้าครับ
เล็บสวยได้แม่ทั้งลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับเล็บสวยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่ ผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมนี่ นะครับผมสูงยาวนะครับตัวนี้ลูกสาวเพิ่น125แล้วสิ
ครับ 125แล้วครับ
นะครับโคมแม่ลูกโคมนี่แม่คำคูณเนาะ
ครับผม
สูง138ลูกสาววัย1 ปี ท้องที่3ผสมให้แล้วของสลามชน
ครับ
โคมแม่ลูกโคมนี่สิเปิดราคาได้พี่
120,000 บาทครับ
120,000ราคานี่ก็ต้อนได้
ต่อได้คือเก่าครับผม
ขันมาเอายกคอกแรกก็ชีลดพิเศษให้
แมนครับ
นะครับผมมื่อนี้เปิดอยู่2โคมเนาะ
<laughs> ครับผม
บอกว่าจะเป็นโคมแรกนะครับแม่พันธุ์สูง141ลูกสาว9 เดือนแล้วก็ประกันท้องของ
เก่าเจริญครับ
เก้าเจริญลูกสาวพี่ไพศาลซื้อ 2ได้3 170,000แล้วก็มีโคมที่2แม่คำคูณสูง 138ลูกสาววัย1
ครับผม ครับผม ครับผม
ปีในท้องผสมแล้วของสลามชน
ครับ ครับผม
120,000 ต่อในทุกตัว
ต่อได้ทุกตัวครับ
มีรถส่ง
ครับผม
เอาบอกเบอร์พี่น้องลำนึงพี่
080-173-9612 ครับ
ของพี่โยนะครับผมอยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันหรือเข้ามาเบิ่งตัวจริงกันได้
ครับผม
นะครับโทรมาสอบถามเส้นทางกัน
ครับ
มันนี้มี2คมเนาะ
ครับผม
มากตัวใดก็โทรมาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณไลน์นะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ